สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่เราจะทำให้อร่อยเนี่ยมันจะต้องมีส่วนประกอบ3ส่วนหลักๆที่จะทำให้ข้าวมันไก่อร่อยนะครับอย่างแรกก็คือข้าวครับข้าวนี่จะต้องเรียงเม็ดสวยแล้วก็นุ่มแล้วก็หอมด้วยนะครับต่อไปเป็นไก่นะครับไก่เนี่ยเนื้อจะต้องนุ่มเด้งแล้วก็ไม่เละด้วยนะครับน้ำจิ้มเป็นส่วนสุดท้ายนะครับจะต้องมีความเข้มข้นกลมกล่อมรสชาติจัดจ้านด้วยนะครับวันนี้ Daddy แถมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซุปนะครับจะต้องหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมด้วยนะครับวันนี้ Daddy จะมาบอกทุกส่วนโดยละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถไปทำทานทำขายได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นส่วนของน้ำซุปเราใช้น้ำเปล่า 2,500 มิลลิลิตรครับต่อไปเป็นหัวไชเท้าหั่นเป็นแว่นประมาณ1หัวครับรากผักชีบุบ4รากขิงซอยเป็นแว่น1ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะสะโพกไก่4ชิ้นประมาณ8ขีดครับต่อไปในส่วนของข้าวนะครับเราใช้ข้าวหอมมะลิมาล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ใช้ทั้งหมด400กรัมครับ ต่อไปเป็นมันไก่นะครับตัวสะโพกเนี่ยมันจะมีมันไก่ติดมาอยู่ตามขอบๆนะครับเราจะแล่เอามันไก่ส่วนนี้ออกมาผัดกับข้าวนะครับจะทำให้ข้าวของเราเนี่ยมันมีความหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อไปเป็นขิงหั่นแว่นประมาณ2ช้อนโต๊ะรากผักชีบุบ1ราก หอมแดงซอยประมาณ1ช้อนโต๊ะ กระเทียมซอย1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มนะครับเราใช้ซีอิ๊วดำ3ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู5ช้อนโต๊ะ พริกซอย3ช้อนโต๊ะใช้พริกจินดาแดงก็ได้หรือพริกขี้หนูก็ได้นะครับต่อไปเต้าเจี้ยว5ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว10ช้อนโต๊ะ ขิงซอย2ช้อนโต๊ะและ Daddy เพิ่มน้ำตาลทรายอีก2ช้อนโต๊ะนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราตั้งน้ำเปล่าให้เดือดก่อนนะครับจากนั้นเรานำรากผักชีบุบ หัวไชเท้าแล้วก็ขิงซอยใส่ลงไปครับ ต่อไปเราปรุงรสนะครับใส่ผงปรุงรส เกลือ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ สุดท้ายเราใส่สะโพกไก่ลงไปเปิดไฟกลางๆแล้วก็ต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับระหว่างรอเรามาทำน้ำจิ้มนะครับเราใส่ขิงซอยแล้วก็พริกจินดาหรือพริกขี้หนูซอยลงไปจากนั้นเราโขลกพอหยาบนะครับไม่ต้องถึงกับละเอียดนะครับ พอหยาบแล้วเราก็ตักขึ้นใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ เราจะมาปรุงรสน้ำจิ้มอย่างแรกเราใส่เต้าเจี้ยวครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำตาลทรายเป็นอย่างสุดท้ายครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เวลาเราจะทานเราจะโรยขิงซอยแล้วก็พริกขี้หนูซอยเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ ต่อไปเรามาผัดข้าวกันนะครับ อย่างแรกเราใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเรานำมันไก่ที่เราเลาะออกมาจากสะโพกนะครับ มาเจียวให้หอมเลยครับ ตัวมันไก่นี่นะครับ มันจะติดมากับสะโพกนะครับ เราจะเลาะเอาตัวนี้ออกมาผัดกับข้าว ทำให้ข้าวของเราเนี่ยมันหอมขึ้นนะครับ พอเราเจียวมันไก่หอมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับแล้วก็รากผักชีครับ ตามด้วยหอมแดงสับครับ สุดท้ายเป็นขิงหั่นแว่นครับ จากนั้นเราผัดทุกอย่างให้หอมเลยนะครับ พอทุกอย่างส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ เรานำข้าวที่เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วลงมาผัดด้วยเลยครับ เราคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนข้าวเนี่ยเม็ดมันเริ่มใสขึ้นนะครับ พอเม็ดเริ่มใสขึ้นแล้วทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ตักออกใส่หม้อได้เลยครับ เตรียมหุงข้าวแบบปกตินะครับ วันนี้ daddy ก็ใช้หม้อหุงข้าวแบบธรรมดาเลยนะครับ เราตักจากกระทะใส่ลงในหม้อนะครับ จากนั้นเราก็ตักน้ำซุปใส่ลงไปครับ ตัวมันไก่ที่มันลอยขึ้นมานะครับ เราก็จะช้อนแล้วก็ใส่ลงในหม้อข้าวได้เลยนะครับ จะทำให้ข้าวเนี่ยมันมีความมันเพิ่มขึ้น แล้วก็เรียงเม็ดสวยไม่ติดกันเป็นก้อนด้วยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ตักน้ำซุปใส่ในหม้อปกติเหมือนกับที่เราหุงข้าวเลยนะครับ วันนี้ daddy ใส่ข้าวไปมันจะอยู่ขีดที่2นะครับ daddy ก็จะใส่น้ำเพิ่มไปประมาณ1ขีด เป็นขีดที่3นะครับ จากนั้นเราก็เอาไปหุงได้ปกติเลยครับ ข้าวที่เราหุงวันนี้จะตักเสิร์ฟได้ประมาณ 3-4 ที่นะครับ พอเราต้มไก่ได้ประมาณ 30 นาที ไก่ของเราก็จะสุกพอดีนะครับ จากนั้นเราตักไก่ขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นนะครับ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้ไก่เนี่ยไม่เละ แล้วก็ทำให้ไก่นุ่มเด้งด้วยนะครับ พอเราน็อกน้ำเย็นจนไก่หายร้อนแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาวางผึ่งลมไว้แบบนี้นะครับ โดยเอาส่วนหนังเนี่ยเอาวางขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ มันจะทำให้หนังของเราเนี่ยมันแห้งนะครับ แล้วเวลาเราสับออกมาเนี่ยมันจะสวยนะครับ พอข้าวเด้งแล้วนะครับ เราจะใช้ทัพพีเนี่ยโกยข้าวขึ้นมากองไว้ด้านบนเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันละอุอีกประมาณสัก 5 นาทีนะครับ พอเราโกยข้าวขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวก็จะเรียงเม็ดสวยแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะครับ วิธีการเราอยากให้ส่วนไหนอยู่ด้านบนเราก็ใส่ตรงไปตรงก้นถ้วยนะครับ แล้วก็นำข้าวใส่ลงไปกดให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็มาคว่ำแบบนี้ ส่วนที่เราใส่ลงไปตรงก้นถ้วยมันก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนสวยงามแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำไก่ที่เราผึ่งลมแล้วมาสับเป็นชิ้นนะครับ โดยการเราเลาะกระดูกตรงกลางออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็สับเป็นชิ้นพอคำครับ พอเราสับเป็นชิ้นแล้วเราก็วางโปะบนข้าวได้เลยครับ จากนั้นเราก็เตรียมน้ำจิ้มนะครับ ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยแล้วก็โรยด้วยขิงซอยแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับ สุดท้ายก็เป็นน้ำซุปครับ แล้วก็วางผักชีโรยอีกสักเล็กน้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครจะใส่เลือดไก่หรือว่าใส่เครื่องในไก่เพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สุดท้ายทานแกล้มกับแตงกวาก็เข้ากันได้ดีนะครับ ข้าวมันไก่สูตรนี้ทำง่ายนะครับ แล้วก็ได้ไก่ที่เนื้อนุ่มเด้งไม่เละด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวเนี่ยร่วนหอมแล้วก็นุ่มด้วยนะครับ น้ำจิ้มก็รสเด็ดจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับ สุดท้ายยังได้น้ำซุปหอมๆ รสชาติกลมกล่อมมาทานคู่กับข้าวมันไก่ซดน้ำให้คล่องคอไปเลยนะครับ ทำง่ายๆ แล้วก็ทำครั้งหนึ่งก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ส่วนใครจะทำขายเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็เพิ่มปริมาณเพิ่มสัดส่วนเข้าไปก็สามารถทำขายได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ